สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงเด่นพากินพาแซ่บอีกแล้วครับมาวันนี้ลุงเด่นมี ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าอีกแล้ว เมนูแซ่บ วันนี้มีผักก็มี มีแตงแล้วก็เห็ด เห็ดเข็มเหมือนเดิมเห็ดเข็มอร่อยเห็ดเข็มขาวแล้วก็เห็ดอะไรนะ เห็ดชิมอะไรนะเห็ดชิชิชิมจิเหรอชิจิอะไรนี่แหละ มันออกในป่า เซเว่นนะ <laughs> ลุงเด่นไปเก็บมาเมื่อเช้า
เฮ็ดต้มน้ำปลาร้า
ไปเก็บในป่าเซเว่น
ซาวกว่า
มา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  เบ้าหลายเบ้าหลาย
น้ำปลาร้าซาวกว่า
แซ่บๆมาเด้อทางไกลทางไกลมาแซ่บๆกับลุงเด่นหมุนติ้วๆเลยโอ้ย ชิมก่อนเดี๋ยวมันเผ็ด ใส่พริกไปแล้วลุงเด่นใส่พริกไปแล้ว มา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 
คนติดตามสองพันกว่าคน
อืมดีนะใส่พอดี
สองพันกว่าแล้ว มันจะเป็นแนวไหนบุ
ใส่เยอะนี่เผ็ดแน่ แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว บรรยากาศหน้าบ้านเหมือนเดิม
หอนเมียฝรั่ง
ว่าจะถ่ายไปไอ้ทางโน้น มันย้อนแสง
แต่ว่าอยู่ต่างประเทศเขาก็เขาก็เฮ็ดคือกันเขาก็ติดตาม
มา อืมนี่มะเขือเทศ
มีคนติดตามหลาย
น้ำปลาร้า ซาวน้ำปลาร้าสูตรลุงเด่น
ไปเรื่อยๆ ขาดบ่ได้ต้องคันเฮ็ดแล้วก็คือเฮ็ดเฮ็ดคือสร้างคลิป
เห็ดอืม
ต้องหาอิหยังมาลงให้ได้
เห็นอร่อยฮะ
ไผ
เห็ดชิมจิว่ะ
โอ๊ย ผู้บ้า
พอดีเดินไปเจอ
จอบแจ๊บ
เข้าป่า
อันนั้นอันนั้น
เซเว่น
มันเฮ็ดคลิปเดียวบ่แม่น
เจอเห็ด โอ้โห นานคักกว่าสั่น
ได้ติดตาม บ่อยากบ่เห็นเต้นงอแงๆก็เลยบ่ชอบ เป็นผู้บ่าวไปล้างจานบ่ลูก เฮ็ดไปเป็นหยังคือมาล้างมือ หาเก็บเฮ็ดไอ้ล้างจาน
ใส่มั่วๆไปน้ำปลาร้าลุงเด่นทำเอง นึกอยากใส่อะไรก็ใส่ให้มันแซ่บๆนะอะไรมันแซ่บก็ใส่ไปโลด อืม แกะไว้แล้วลืม อืมแคบหมูกรอบ หรือแคบหมูกรอบอืม นี่แหละเนาะคนเราเนาะแกะแล้วก็ทิ้งไว้ อืม
กับอันพ่อใหญ่กับกลุ่มคนใหญ่
ทอดมาใหม่ๆครับ อ๋อ นึกว่ามันขาดอะไร
กรรมการหลายคนเหรอ ไปส่งพ่อใหญ่พาว่าอันไปส่งชื่อเราเด้ออันส่งชื่อมา
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวจดให้ส่งให้เลย ถามว่านี่ว่าหาได้จักคนล่ะท่านได้หาพ่อคนอยู่บ่มันเฮ็ดจังได หาก็บ่ต้องหาดอกก็เลยว่าโอ้หาแล้ว เอาซ่องหน่อยไปแจกเด้อเพราะว่าเป็นกรรมการหลายแล้ว เอาซ้ำซ่องหน่อยท่านท่านกรรมการเขามีก็ว่า
อืม เสียง ก๋วยเตี๋ยวบักปัก
นั่งดังปีๆเลย นี่จังไดก็บ่หาย นี่จังไดมันก็บ่หาย ไปตลาดบ่ มีทอง
อืม
น้ำปลาร้า
อร่อยมาก
แซ่บเด้นี่ แซ่บเด้ เออ แซ่บ
อากาศก็ร้อนมากพี่น้องเอ้ย อืม เหงื่อเต็มเลย
ไปใส่ไปล้างบ้าน
มันอย่างตรงนี้มันลมมันไม่เข้า
แล้ว
บรรยากาศหน้าบ้าน
อืม ให้เงินไปแล้ว
นั่งอีกทางก็ย้อนแสง อืม น้องเอ้ย
อืม
ทั้งเห็ดทั้งขนมจีน
นี่ละสนามกีฬา เอาไปแปดสิบบาท อ๋อ บ่พ่อก็ต้องพ่อ อ้ายมันก็โอนให้อยู่ห้าร้อยมันมีอยู่บัญชี ว่า โอนให้ทุกเดือนอะไรให้ละห้าร้อย โอนให้น้อง เดี๋ยวไปหาหมอครัวก่อน
เห็ดนี้อร่อยมากพี่น้อง สุดยอด อากาศก็ร้อน
เราครัวกันตั้งแต่คุณละ
<laughs> อืมดูเห็ด รวงซ้ำ
นี่ ซื้อมาแล้ว บ่ค่อยค่อยได้กินดอก โตมาที่ก็ถามหาก็ให้โตเอาไปเฮ็ด แต่มันก็ยังหอมอยู่เด้ใส่ปี อืมหอมสมุนไพร
มันบอกครับ
บ่อันนั้นปูมันก็บ่เน่า
ล้ำล้ำ มะเขือส้มมะเขือส้ม
หอมไปเลยล่ะ หอมแดงนี่ ได้ละ ยังหิวบ่ออกตอน
โอ้เมนูนี้ กิน กินที่ไรก็แซ่บ
คนมีฝีมือเฮ็ดหยังก็แซ่บ
กินไม่ได้ก็ล้ำ
ห้าสิบเจ็ดเหรอ
เป็นเต่าลุงเด่น เนี่ยกับข้าวล้ำโห
อยากออก ไปเขาอันห้าร้อย
ยอดตัวเก่าเพื่อนเนาะ
เราห้าร้อยแล้ววิทยาศาสตร์การกีฬา
เหงื่อไหลเป็นทางเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
แซ่บหลาย
โอ้มันคือเกิดอะไร
สดน้ำ
มันมีเรื่องฟัง ก็ทำให้เรา
เดี๋ยว ขออนุญาตเช็ดเหงื่อพี่น้องเอ้ย
หัวตามันเยอะยาก หัวตามันมีแล้วเอาเรื่องกีฬา
โอ้โห สุดยอดเลย
กูก็เรียนหาได้ไปไปมา
สำหรับเมนูนี้ ลุงเด่นก็โอ้โห สุดยอดเลย เมนูนี้ลุงลุงเด่นก็ฝากหน่อยนะครับ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าหรือขนมเส้น ซาวน้ำห้า อืมขนมเส้นซาวน้ำห้าเนาะบ้านลุงเด่นห้องกว่าจะเนี่ย สำหรับเมนูนี้ลุงเด่นก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ถ้าลุงเด่นกินมุมมามยังไงกินสุรวดสุราดมุมมามยังไงลุงเด่นก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ ลุงเด่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเด่นเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เอาสำหรับวันนี้ลุงเด่นก็กราบสวัสดีครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม